Idaṃ kho pana bhikkhave
ขอเชิญพุทธศาสนิกชนรวมเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ในการสร้างพระชัยเมืองนครราชสีมา องค์ใหญ่ที่สุดในโลกเพื่อประดิษฐานเป็นองค์พระประธานประจำพุทธมณฑลนครราชสีมาในโครงการจัดสร้างพุทธมณฑลนครราชสีมาในที่ดินราชพัสดุถนนราชสีมาโชคชัยบริเวณบ้านหนองแหนตำบลหนองบัวสลาอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาผู้มีจิตศรัทธารวมอุปถัมภ์โครงการได้ที่บัญชีธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีกองทุนเพื่อการพัฒนาพุทธมณฑลจังหวัดนครราชสีมาโดยสำนักงานเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมาสาขาศาลากลางนครราชสีมาเลขที่บัญชี 694-039-3641 เลขที่บัญชี 694-039-3641 สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 092-969-5699 ปุญญานิปรโรกัสสมิงปฏิฏฐาโหนติปานินัง บุญเท่านั้นจะเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายในโลกหน้า
Yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatra.
ขอเชิญร่วมทำบุญปักหมุดตอกเสาเข็มก่อสร้างอาคารสุคติพุทธวิมานเพื่อดูแลสงฆ์อาพาธและผู้ป่วยยากไร้วัดป่ากรรมฐานบ้านโนนสะอาดอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมาร่วมซื้ออิฐหินปูนทรายกองบุญละ 1,500 บาทได้วิทยุธรรมะดูแลผู้สูงวัยผู้ป่วยระยะท้าย1เครื่องบริจาคได้ที่บัญชีธนาคารกสิกรไทยเลขที่ 066-864-0893 ทวนซ้ำบัญชีธนาคารกสิกรไทยเลขที่ 066-864-0893 ชื่อบัญชีวัดป่าโนนสะอาดโทรศัพท์ 083-125-6375 โทร 083-125-6375
วิชาการเยี่ยมเปี่ยมคุณธรรมนำสังคม คุณกำลังติดตามรับฟังสถานีวิทยุพระพุทธศาสนามจร FM 99.75 เมกะเฮิรตซ์ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปเป็นรายการชาวพุทธสัมพันธ์
หมู่บ้านของเราแสนอุ่น ในร่มบุญของศาสนา ฟังธรรมพระศาสดา มีศีลห้าส่องทางหัวใจ ยืนหยัดก้าวเดินตามรอย แบบเต็มร้อยทั้งเด็กน้อยผู้ใหญ่ ฟื้นฟูวิถีไทยๆ พึ่งพาอาศัยเชื่อมั่นในความดี พร้อมใจโรงเรียนวัดบ้าน พ่อกำนันท่าน อบต. ร่วมแรงกันไม่รีรอ มีหลวงพ่อส่งเสริมเต็มที่ เริ่มจากครอบครัวนำพา ฝึกธรรมะหมั่นรักษาความดี ตื่นเช้าหรือก่อนนอนทุกที ทบทวนความดีท่องจำศีลห้า ท่องให้จำแล้วทำให้ได้ ไม่เบียดเบียนใคร ใครไม่เบียดเบียนเรา บูชาพระพุทธเจ้า ถวายใจเรารักษาศีลห้า หมู่บ้านของเรายุคใหม่ ใครๆก็ต่างมีศีล รื่นรมย์พออยู่พอกิน ดับทุกข์สิ้นแผ่นดินโสภา แน่แนวเดินแนวเดียวกัน ทุกๆบ้านกวดขันฟันฝ่า จรรโลงพุทธศาสนา ท่องเป็นคาถา คุ้มใจให้ทุกคน ท่องให้จำแล้วทำให้ได้ ไม่เบียดเบียนใคร ใครไม่เบียดเบียนเรา บูชาพระพุทธเจ้า ถวายใจเรารักษาศีลห้า บูชาพระพุทธเจ้า หมู่บ้านของเรารักษาศีลห้า
มหาวิทยาลัยมหาจุฬา มหาวิทยาลัยมหาจุฬา